รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการระเบียงใต้ค่ะวันนี้รายการระเบียงใต้พาคุณผู้ชมนะคะลงพื้นที่เช่นเดิมค่ะและเปิดประเด็นในการพูดคุยที่จะสร้างสุขไปด้วยกันค่ะในพื้นที่จังหวัดยะลาของเราค่ะคุณผู้ชมคะแนวนโยบายของแต่ละพื้นที่มีความแตกต่างแต่ว่าบนแนวนโยบายนี้แหละค่ะเราจะสร้างสุขไปด้วยกันในทุกมิติให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างไรหนึ่งแนวนโยบายที่จะสร้างสุขค่ะในพื้นที่อำเภอกรงปินังจังหวัดยะลาของเรามีโมเดลที่เรียกว่าซือแนฮาตีดีกรงปินังค่ะวันนี้เราจะคุยกันเรื่องนี้ละค่ะและตอนนี้นะคะเรานั่งอยู่กับท่านนายอำเภออภิชาติศรีสุวรรณนายอำเภอกรงปินังนั่งอยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ท่านนายอำเภอค่ะถ้าพูดถึงว่าโมเดลของการขับเคลื่อนพื้นที่แต่ละอำเภอจะมีความต่างกันเพราะว่าบริบทพื้นที่ก็มีความต่างกันเหมือนกันอยากจะให้ท่านนายอำเภอได้พูดหน่อยค่ะว่าซือแนฮาตีดีกรงปินังคืออะไรคะ
ซือแนฮาตีดีกรงปีนังนะครับก็คือคำว่าสุขใจที่กรงปีนังนะครับมันก็เป็นวาระนะครับในการทำงานของอำเภอกรงปีนังนะครับที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของการสร้างความสุขใจให้กับพี่น้องประชาชนในกรงปีนังนะครับซึ่งความสุขใจตรงนี้นะครับก็คือการแก้ปัญหาในหน่วยงานนะครับที่จะต้องเข้าไปขับเคลื่อนในพื้นที่นะครับซึ่ง
ค่ะ
โมเดลของซือแนฮาตีดีกรงปีนังได้กำหนดกรอบนะครับเอาไว้นะครับหลักๆก็คือ5 อนะครับอแรกนะครับก็คือออาหารนะครับถ้าคนเรานะครับมีอาหารกินนะครับมีความมั่นคงทางอาหารนะครับก็ทำให้การใช้ชีวิตการดำรงชีวิตอยู่นะครับอย่างมั่นคงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อที่2นะครับก็คืออาชีพนะครับก็คือถ้าทุกคนนะครับทุกครัวเรือนในพื้นที่นะครับมีอาชีพมีรายได้ก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้นะครับอที่3นะครับที่ได้กำหนดไว้ก็คือเรื่องออนามัยนะครับคนจะมีความสุขได้ ดีที่สุดนะครับก็คือมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมารบกวนนะครับ
ค่ะ
อที่4นะครับก็คือออนุรักษ์นะครับ องค์ประกอบของการขับเคลื่อนในการดำเนินชีวิตนะครับทั้งเรื่องอาชีพทั้งเรื่องอาหารจะต้องมีสิ่งแวดล้อมที่ดีด้วยนะครับการดำรงอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับในเรื่องของทั้งอากาศทั้งสภาพภูมิสังคมภูมิประเทศที่สมบูรณ์นะครับก็จะทำให้เกื้อหนุนในการดำรงชีวิตของทุกๆคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อสุดท้ายนะครับก็คือออนาคตนะครับถ้าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เราได้กำหนดเป็นกรอบไว้นะครับสามารถขับเคลื่อนเป็นวัฏจักรได้นะครับอนาคตของการพัฒนาพื้นที่ที่นี่ก็จะเป็นอนาคตที่มีการเจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆด้วยครับ
ค่ะ 5 อที่ท่านนายอำเภอพูดถึงค่ะคุณผู้ชมค่ะทั้งเรื่องของอาหารอาชีพอนามัยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมรวมไปถึงเรื่องของอนาคตด้วย 5 มิติที่พูดถึงค่ะท่านนายอำเภอค่ะแน่นอนว่าเราจะทำวันนี้พรุ่งนี้สำเร็จหรือทำพรุ่งนี้มะรืนนี้สำเร็จเป็นไปไม่ได้อยากจะทราบว่าระยะเวลาที่เราดำเนินการมาตั้งแต่เมื่อไหร่และแผนของโมเดลนี้ไปสิ้นสุดในปีไหนคะ
ครับโมเดลนี้นะครับเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อประมาณปี 2566 นะครับจากกรอบแนวทางการดำเนินงานของกระทรวงมหาดไทยในเรื่องการบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับก็ได้มาถอดแบบออกมาว่านะครับการจะบำบัดทุกข์บำรุงสุขก็คือเราต้องแก้ปัญหาเพื่อสร้างความสุขให้กับคนนะครับก็เริ่มต้นจากนั้นมาในแผนระยะเวลานะครับก็จับ
ค่ะ
โดยแผนอำเภอไว้ก่อนนะครับตอนแรกก็คือแผนบูรณาการของอำเภอก็คือเอามาเป็นต้นแบบในการขับเคลื่อนก็คือมาเป็นหลักก่อนนะครับหลักคิดเริ่มตั้งแต่ปี
ค่ะ
66 ก็เริ่มสร้างความ เข้าใจให้กับหน่วยงานในพื้นที่นะครับได้รับรู้ร่วมกันว่าอันนี้คือวาระของอำเภอที่จะต้องขับเคลื่อนร่วมกันนะครับเพราะว่าในการทำเหมือน 5 อที่ผมบอกนะครับ
ค่ะ
มันเป็นหน่วยงานเดียวทำไม่ได้นะครับต้องมีทุกหน่วยงานเข้ามาร่วมขับเคลื่อน ด้วยการบูรณาการทำงานร่วมกันไปเป็นทีมนะครับทำงานด้วยกันนะครับ
ค่ะ
เราก็เริ่มมาตั้งแต่ปี 66 นะครับก็ปรับมาเรื่อยๆนะครับปรับไปตามนะครับสภาพการของภูมิสังคมแล้วก็สภาพการของภาวะของโลกที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับเราก็ขยับมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ปี 66 67 นะครับปีนี้ปี
ค่ะ
68 นะครับก็
ค่ะ
มีการทำมานะครับตั้งแต่การเริ่มต้นของการเข้าไปแก้ไขปัญหานะครับที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องเข้าไปดำเนินการนะครับแผนที่2ก็คือนะครับเมื่อมีข้อมูลมาแล้วเราจะมองว่าเราจะทำให้เขาได้ต่อยอดไปถึงอนาคตที่ มั่นคงอย่างไรนะครับอันนี้นะครับนี้เป็นปีที่3ปีที่3ก็ต้องปรับนะครับว่าเราที่ทำมาเรามีการทบทวนนะครับว่าอันไหนที่ประสบผลสำเร็จอันไหนที่เราจะต้องแก้ไขหรือว่าอันไหนที่เป็นโมเดลใหม่ที่เราจะต้องมาเติมเต็มเพื่อขับเคลื่อนให้มันสมบูรณ์ถามว่าแผนนี้จะจบเมื่อไหร่นะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าก็คงนะครับ ไม่มีกรอบเวลาที่ชัดเจนนะครับเพราะว่าเราจะต้องขับเคลื่อนไปเพราะว่าคำว่าซือแนฮาตีดีกรงปีนัง
ค่ะ
ก็คือสุขใจที่กรงปีนังคำว่าสุขใจเราจะต้องทำไปเรื่อยๆเพราะว่าความสุขมันจะเกิดได้ นะครับทุกๆวันถ้าเราได้ร่วมมือกันทำนะครับคงจะไม่มีกรอบปีที่ชัดเจนนะครับเราก็คงจะไปเรื่อยๆแต่อาจจะปรับไปตามสภาพภูมิสังคมกับโลกปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับที่เข้ามาขับเคลื่อนงานในอำเภอก็จะมาปรับปรุงแผนกันแต่ละปีนะครับว่าเราจะมี แผนที่จะต้องปรับปรุงในด้านไหนบ้างนโยบายของแต่ละกระทรวงทบวงกรมที่ลงมาในพื้นที่มันจะสอดคล้องหรือว่าต้องปรับเปลี่ยนยังไงครับ
ค่ะ ค่ะในปี 66 แก้ปัญหา 67 เรามาต่อยอด 68 เรามาทบทวน และเราก็ต้องเดินต่อไป ภายในบรรยากาศของการเดินทางมาตั้งแต่ 66 67 68 และจะเข้าปี 69 เนี่ยค่ะ เรามีกิจกรรมอะไรที่ดำเนินการไปแล้วบ้างค่ะ
นะครับก็ใน กิจกรรมที่ดำเนินการนะครับเหมือนกับที่บอกนะครับ66เราก็แก้ปัญหาเร่งด่วนนะครับก็คือเหมือนกับนะครับทีมชุดปฏิบัติการตำบลนะครับร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่นะครับทั้ง
ค่ะ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งผู้นำท้องที่นะครับภาคประชาสังคมต่างๆนะครับไปพบเจอปัญหา
ค่ะ
นะครับอันไหนที่เป็นความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องเข้าไปแก้ก็ได้เข้าไปแก้ในเรื่องของการสนับสนุนนะครับปัจจัยต่างๆนะครับที่สามารถสนับสนุนได้เลยนะครับ
ค่ะ
ปีที่สองที่ว่าเราได้มาร่วมกันขับใช่ไหมครับเรา ก็มามองว่าเราจะทำโครงการไหนที่มันจะ ต่อยอดได้นะครับก็ได้มีการหาข้อมูลมาโดยใช้แผนของอำเภอเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
โครงการที่ผมมองว่านะครับเรา สร้างได้แล้วก็มีแผนที่จะต้องขับเคลื่อนระยะยาวนะครับปัญหาหลักของอำเภอกรงปีนังนะครับก็คือปัญหาในเรื่องของน้ำนะครับน้ำใช้นะครับเพราะว่า
ค่ะ
โดยสภาพนะครับอาจจะเป็นพื้นที่ที่มีภูเขาล้อมรอบนะครับแต่เมื่อถึงฤดูแล้งจริงก็จะมีขาดแคลนน้ำนะครับเราก็ได้มีการส่งเสริมนะครับในเรื่องของการจัดหาแหล่งน้ำการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่นะครับเพื่อให้มีความมั่นคงในการนะครับการเกษตร
ค่ะ ค่ะ
นะครับการดำรง ชีวิตใช่ไหมครับก็จะมีในเรื่องของเตรียมเรื่องการขุด เจาะบาดาลนะครับเพื่อให้ประชาชนในหมู่บ้านที่ขาดแคลนน้ำนะครับได้มีน้ำใช้นะครับเพื่อการ อุปโภคแล้วก็การเกษตรนะครับแล้วก็ในเรื่องของการปรับปรุงแหล่งน้ำที่เป็นหนองน้ำที่ เสื่อมโทรมนะครับก็มีการปรับปรุงให้มีแหล่งน้ำดิบที่สามารถนำมาใช้เพื่อการเกษตรเพราะว่า อาชีพส่วนใหญ่ของพื้นที่นะครับก็เป็นอาชีพทางการเกษตรนะครับก็ต้องมีน้ำเป็นปัจจัยหลักในการทำการเกษตรนะครับแล้วก็เรื่องอื่นในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับก็มีการนะครับให้ความรู้ในเรื่องของอาชีพนะครับที่ มีความต้องการของคนในพื้นที่นะครับแล้วก็มี ศักยภาพที่สามารถดำเนินการได้นะครับอย่างเช่นการฝึกตัดเย็บเสื้อผ้านะครับซึ่งในวิถีของที่นี่ก็จะมีการตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่นะครับ ในเรื่องของ การเกษตรด้านอื่นๆก็จะมีภาคการเกษตรมาส่งเสริมนะครับในเรื่องของวิสาหกิจเรื่องของการพัฒนาคุณภาพนะครับ
ค่ะ จากที่เราขับเคลื่อนมาจนถึงณปัจจุบันนี้อยากจะทราบว่าซือแนฮาตีดีกรมปีนังสามารถสร้างความสุขกายสบายใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอกรงปีนังได้อย่างไรบ้างแล้วคะ
นะครับก็ สุขใจได้นะครับหนึ่งก็คือมีการเข้าถึงแน่นอนนะครับหน่วยงานภาครัฐเข้าถึงปัญหาที่เราได้พบเจอนะครับเราเข้าไปถึงปัญหาแล้วเราได้แก้ปัญหานะครับถึงระดับครัวเรือนนะครับระดับที่ ทุกคนนะครับมีปัญหาขึ้นมาโดยที่หลายๆปัญหานะครับคนที่ได้รับผลกระทบเขาอาจจะไม่มีสิทธิ์ได้พูดแต่ว่ามีคนส่งเสียงมานะครับหน่วยงานภาครัฐเราก็ได้เข้าไปนะครับแก้ไขปัญหาสร้างความสุขใจให้กับเขาอย่างน้อยนะครับเราช่วยหนึ่งครัวเรือนนะครับเป็นรอยยิ้มที่ทำให้หน่วยงานเข้าไปดำเนินการนะครับอีก10หน่วยงานมีความสุขนะครับคนในพื้นที่หมู่บ้านเขาได้รับรู้ถึงการช่วยเหลือตรงนี้นะครับคนที่ได้รับการแก้ไขได้รับการ แก้ปัญหาได้รับการช่วยเหลือทำให้เขา ยิ้มได้นะครับทุกคนอีก100คนที่ไป ได้รับรู้นะครับก็จะยิ้มตามไปด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ผมว่าเราก็ต้องใช้เวลาขับเคลื่อนนะครับแล้วก็ ต้องทำไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าปัญหามันจะมีเกิดมาอยู่แล้วนะครับในแต่ละวันมันก็จะมีปัญหาเพิ่มขึ้น หรือว่ามีปัญหาหลากหลายมากขึ้นแต่ว่าเราก็จะไม่หยุดในการแก้ปัญหาตรงนี้เราก็จะขับเคลื่อนกันไปนะครับเมื่อเจอเราก็จะเข้าไปนะครับเพื่อไปหาแนวทางการแก้นะครับคำว่าสุขใจ ของกรงปีนังนะครับตามเสน่หตี ดีกรงปีนังเนี่ยก็คงนะครับสร้างไปเรื่อยๆครับเจอปัญหาเข้ามาไม่ได้จำกัดนะครับ
ค่ะ
เจอปัญหาเท่าไหร่ก็มานะครับเราอันไหนที่ทำได้เราต้องทำให้เร็วที่สุด อันไหนนอกเหนือความสามารถก็จะได้ไปนะครับประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้ามาช่วยกันแก้ไขปัญหาตรงนี้ครับ
ค่ะเราจะหยุดไว้เพียงแค่นี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวช่วงที่2ท่านนายอำเภอและทีมงานค่ะจะพาเราลงพื้นที่ไปดูการสร้างสุขเซเนฮาตีดีกรมปีนังว่าเราจะสร้างความสุขให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอกรงปีนังได้อย่างไรค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ดีใจ ขอบคุณอำเภอมาก
ก่อนหน้านี้เป็นยังไงคะตอนที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือนี่เราลำบากยังไงบ้างคะ
ลำบาก <laughs>
แล้วคนที่พาแบบว่าท่านนายอำเภอมาหรือว่าหน่วยงานนู่นนี่นั่นมาช่วยเนี่ยค่ะใครเป็นคนพามาเอ่ย
อืม
เขารู้ได้ยังไงว่าเราต้องการความช่วยเหลือ
แบบ ผู้ใหญ่บ้านและก็อสม.
อ๋อ แล้ววันนี้นายอำเภอมาเองอีกมามอบของเพิ่มอีกเป็นยังไงอยากจะบอกอะไรท่านนายอำเภอไหม
บอกว่าขอบใจมากค่ะ
แล้วหลังจากนี้อยากจะให้เขามาเยี่ยมเราอีกไหมคะ
มากค่ะ <laughs> ขอให้อำเภอมาเยี่ยมบ่อยๆนะคะ
บอกท่านนายอำเภอเลย
ครับผมเดี๋ยวจะมาเยี่ยมบ่อยๆนะครับมาให้กำลังใจนะเราต้องสู้กันไปนะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
มีอะไรที่จะต้องการให้ทางนะครับภาครัฐช่วยเหลือก็บอกมานะครับผมจะได้ไปนะครับคุยกับทางทีมงานนะครับหน่วยงานต่างๆภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องได้เข้ามาช่วยเหลือนะครับ เพราะว่าบางทีพอเราใช้ชีวิตไปแล้วเราอาจจะมีความต้องการอะไรเพิ่มเติมก็บอกมานะครับ
ค่ะ
ครับหายไวๆนะครับเป็นกำลังใจนะครับสู้ๆครับ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
Hok เจ้าหน้าที่กดปิดrumah bek ning nah อสม bek ning tok nebe bek ning. Oh ya.
เดี๋ยวไม่tulung apa tek?
Tolong buat rumah ning bek ki sikit kali bek ning eh.
Ya.
Siapa boleh duduk ni?
Pa bek no tek rasa bek no.
Rasa mujur lah.
Hari ni นายอำเภอมาดีrasa kana?
Rasa segar sikit tu tengok duk mari tengok semua. ขอบคุณนายอำเภอและทีมงานกรงปีนังมากๆค่ะ ซือแนฮาตี ดีกรงปินัง
Rasa bagaimana ni pegawai kerajaan mari ziarah?
Rasa apa?
Mujur tak? Mujur tak? Mujur tak?
Ya tak?
Mujur.
Lepas ni nak pergi mari pula tak?
Boleh lagi dia mari hari-hari. Panjang kasih sini.
Ha. Palau.
Terima kasih deh.
<laughs> Ramai.
Eh, ramai.
Ramai, ramai, ramai.
Seni hati.
Sudah hatiku pilih.
คุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการระเบียงใต้ค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ พาคุณผู้ชมลงพื้นที่กันอย่างต่อเนื่องหลายจุดทีเดียวค่ะ ส่วนจะเป็นจุดไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อกับท่านนายอำเภอค่ะ ท่านนายอำเภอคะเมื่อสักครู่ตั้งแต่จุดแรกจนถึงจุดนี้ที่เรานั่งอยู่ เราไปกันกี่จุดแต่ละเคสเป็นยังไงบ้างคะ
ครับอันนี้ เราต้องไปจุดแรกจนถึงจุดนี้ก็คือ 4 จุดแล้วนะครับก็ตั้งแต่จุดแรกเราก็เคสที่เราไปในวันนี้ครับส่วนใหญ่ก็นะครับเป็นกลุ่มเปราะบางนะครับกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงหรือว่ากลุ่มที่
ค่ะ ค่ะ
ด้อยโอกาสทางสังคมนะครับซึ่งมันเป็นเป้าหมายหลักในการที่ดำเนินการนะครับของซือแนฮาตีดีกรงปินังก็คือเรื่องคนนะครับเราเริ่มต้นจากการดำเนินการเรื่องคนซึ่ง สิ่งที่เราไปวันนี้ก็คือคนที่เขานะครับด้อยโอกาสนะครับในครัวเรือนที่เขามีภาวะของ ลำบากนะครับที่ต้องการการช่วยเหลือเร่งด่วนเบื้องต้นนะครับซึ่งเราก็ได้ดำเนินการจุดเริ่มต้นตรงนั้นนะครับตามแนวทางที่เราได้เริ่มต้นมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
66 นะครับก็คือ
ค่ะ
นี่ก็คือการหาข้อมูลมาแล้วก็พอเจอปัญหาปุ๊บอันไหนที่เร่งด่วนที่ว่าเราสามารถเข้าไปช่วยเหลือได้เลยนะครับอันนี้ก็คือสามารถเข้ามาดำเนินการเราก็เข้ามาดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพราะว่าก็เหมือนที่บอกนะครับว่านี่คือแนวทางที่การดำเนินการ ในการสร้างสุขก็คือต้องเริ่มต้นจากที่คนนะครับตอนนี้เราก็เดินในเรื่องของคนมาแล้วนะครับหลังต่อไปก็คงจะเหมือนกับที่บอกนะครับว่าแผนงานในการทำโครงการตรงนี้นะครับหรือว่าการทำให้มันเชื่อมโยงเพื่อพัฒนายังไงเราก็ต้องมา
ค่ะ อือฮึ
ดูองค์ประกอบอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะแสดงว่าที่ท่านนายอำเภออยากจะสื่อก็คือว่าการสร้างสุขเราไม่ใช่เพียงแค่สร้างสุขแค่นโยบาย แต่เราจะต้องลงพื้นที่ติดตามดูแลพี่น้องประชาชน หลังจากนี้ก็จะต้องมีการติดตามประเมินผลอยู่ต่อเนื่อง และสิ่งสำคัญคือเรื่องของการส่งไม้ต่อ ทีนี้ในแต่ละเคสที่ท่านนายอำเภอลงพื้นที่ไปดูเมื่อสักครู่นี้เป็นยังไงบ้างคะ ได้เห็นสีหน้าแววตาเขาแล้วรู้สึกเป็นยังไงคะ ได้พูดคุยกัน
นะครับก็แต่ละเคสที่เราไปเยี่ยมนะครับเหมือนกับทางพิธีกรก็นะครับได้ไปเห็นนะครับว่าความสุขที่ทุกคนจะมีความสุขและแสดงออกที่ชัดเจนที่สุดก็คือรอยยิ้มนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราไปทุกเคสนะครับมีรอยยิ้มนะครับทั้ง ผู้ที่เราไปช่วยเหลือนะครับแล้วก็ทีมงานที่เราไปนะครับต่างคนต่างยิ้มให้กันนั่นคือความสุขที่ทุกคนได้ช่วยเหลือกันนะครับแล้วก็
อือฮึ ค่ะ
ในการทำต่อไปก็คือในเมื่อคนได้นะครับเราก็มองดูเรื่องโครงสร้างนะครับโครงสร้างที่เราจะช่วยพัฒนานะครับสร้างสุขของกรงปีนังในเรื่องโครงสร้างที่จะต้องทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็ในเรื่องของ คุณภาพต่างๆนะครับอันนี้ก็คงจะเป็นองค์ประกอบแต่ว่าวันนี้นะครับ ผมว่าทุกคนที่ไปเห็นนะครับเราจะไปเห็นรอยยิ้มที่เขา รู้สึกดีใจมากนะครับที่เราไปเยี่ยมเราไปช่วยเหลือเขานะครับถึงแม้มันจะ
ค่ะ
ไม่เยอะมากนะครับแต่ว่าเป็นการใส่ใจนะครับเราเป็นคนที่เขาไปใส่ใจดูแลเขาเขารู้สึกดีใจมากนะครับผมว่า
อือฮึ ค่ะความคาดหวังของผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือแน่นอนว่าเขาคาดหวังที่อยากจะได้กำลังใจหนึ่ง ความคาดหวังที่อยากได้การช่วยเหลืออย่างอุปกรณ์เครื่องอุปโภคบริโภค ทีนี้พอเราลงไปแล้วเราได้เห็นอย่างเงี้ยค่ะ ในฐานะที่เราเป็นหน่วยงานภาครัฐ แล้วเราลงไปแล้วก็ได้เห็นทั้งรอยยิ้ม ได้เห็นทั้งน้ำใจที่เขาบอกว่ามาอีกนะท่านนายอำเภอเดี๋ยวมากินข้าวกันที่บ้านเป็นยังไงคะในฐานะที่เราเป็นหน่วยงานภาครัฐอะค่ะ
ครับ ก็รู้สึกดีใจมากครับมีกำลังใจในการทำงานนะครับอย่างเต็มเปี่ยมเลยเพราะว่านะครับรอยยิ้มเล็กๆของเขานะครับแล้วก็ การแสดงนะครับแสดงมิตรออกมาในความนะครับในความที่เราไปเยี่ยมเขานะครับเสริมสร้างกำลังใจให้เขาเราก็เห็นเขามีกำลังใจเราก็ปลื้มปิติมากเลยนะครับที่ว่าเราได้ทำในสิ่งที่ดีนะครับช่วยเหลือนะครับตรงนี้นะครับให้คนได้นะครับมีความสุขนะครับซึ่งแนวทางนี้คงจะได้เอาข้อมูลลักษณะนี้นะครับไปเผยแพร่นะครับเพื่อให้ทุกคนได้ร่วมกันขับเคลื่อนนะครับสร้างสุขตรงนี้นะครับ
ค่ะซือแนฮาตีดีกรงปินังเราไม่หยุดเพียงแค่วันนี้หรือเท่านี้แต่เราจะมีความต่อเนื่องอยากจะให้ท่านนายอำเภอได้พูดในฐานะที่เรายังดำรงตำแหน่งอยู่ที่อำเภอกรงปินังค่ะแผนในอนาคตวางไว้ยังไงบ้างคะ
นะครับสำหรับแผนในอนาคตของซือแนฮาตีดีกรงปีนังนะครับตอนนี้ก็คงจะนะครับมาดูในเรื่องของ3ส่วนที่เหมือนที่บอกนะครับก็คือเรื่องคนนะครับเรื่องคนเรื่องโครงสร้างเรื่องคุณภาพนะครับคนตอนนี้เราก็ได้มีนะครับข้อมูลพื้นฐานมาเยอะแล้วนะครับไอ้สิ่งที่เราไปเยี่ยมวันนี้นะครับคือส่วนหนึ่งนะครับซึ่ง ส่วนที่เราเข้าไปดำเนินการช่วยเหลือนะครับเรื่องผู้ป่วยเรื่องอะไรเนี่ยโดย เข้าไปเยี่ยมเข้าไปช่วยเหลือนะครับหรือว่าผู้ด้อยโอกาสเนี่ยเราเข้าไป เยี่ยมไปช่วยเหลืออยู่จำนวนเยอะแล้วเราก็มีเป้าหมายแล้วนะครับว่าสิ่งที่เราไปช่วยเราก็ไม่ได้ไปช่วยครั้งเดียวแล้วจบนะครับอันนี้เราก็ต้องมีการต่อเนื่องกันไปนะครับว่าเราจะทำในเรื่องของไอ้ห้าอย่างที่บอกนะ5อเนี่ย
ค่ะ
ให้เขาได้รับครบยังไงนะครับตอนแรกเราก็ได้มาเป้าหมายเรื่องคนใช่ไหมเรื่องที่2ก็เหมือนที่บอกก็คือเรื่องโครงสร้างนะครับโครงสร้างที่เราจะต้อง
ค่ะ
พัฒนาเขา
อืมค่ะ
นะครับ ที่จะต้องมาทำอะไรให้เขาได้รับ
ค่ะ
ประโยชน์จากสิ่งที่มันเป็นนะครับการอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานที่จะต้องได้รับนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนที่3ก็คือเรื่องของคุณภาพชีวิตที่จะต้องตามมานะครับ ถ้าเราร่วมกันขับเคลื่อนนะครับเหมือนกับ จุดเริ่มต้นของซือแนฮาตีดีกรงปีนังนะครับก็คือ5อเนี่ย
ค่ะ
นะครับผมว่าถ้าเราทำครบนะครับทั้งเรื่องอาชีพเรื่องอาหารเรื่องอนามัยเรื่องอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็เรื่องอนาคตครับถ้าทำให้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างขับเคลื่อนเป็นทั้งหมดนะครับร่วมอยู่ในจุดหนึ่งเนี่ยผมว่าทุกคนก็จะมีความมั่นคงในชีวิตสูงเลยครับ
ค่ะฝากถึงพี่น้องประชาชนสำหรับใครที่อยู่ในพื้นที่อำเภอกรงปินังค่ะแน่นอนว่าเมื่อช่วงต้นหรือว่านอกรอบเราคุยว่าแต่ละเคสแต่ละเคสกว่าจะมาบางทีเนี่ยเราเข้าไปไม่ถึงบางทีข้อมูลเราก็ไม่ได้ทราบทั้งหมดตรงนี้อยากจะให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ข้างเคียงหรือใกล้เคียงเข้ามาแบบว่าบอกถึงกลุ่มเป้าหมายให้กับเรายังไงมาช่องทางไหนได้บ้างคะ
นะครับก็ฝากเลยนะครับถ้าใครไปพบเจอนะครับหรือว่าไปพบเห็นนะครับครอบครัวไหนที่เขาได้รับผลกระทบอยู่นะครับก็สามารถแจ้งได้นะครับที่ผู้นำท้องที่นะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ในพื้นที่หรือแม้แต่บัณฑิตนะครับหรืออสมที่อยู่ในพื้นที่นะครับ จะได้มานะครับวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อเข้าไปช่วยเหลือนะครับซึ่งการเข้าไปดำเนินการตรงนี้นะครับเราจะมีทีมชุดปฏิบัติการตำบลอยู่แล้วนะครับที่จะเข้าไปสามารถดำเนินการได้เลยนะครับแต่ว่าการที่จะรับรู้ข้อมูลในเบื้องต้นนะครับถ้าทุกคนช่วยกันนะครับไปนะครับพบเจอมาแล้วนะครับส่งต่อข้อมูลมานะครับจะได้มาหาแนวทางร่วมกันที่จะไปช่วยเหลือเขาต่อไปนะครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณท่านนายอำเภอค่ะ ทั้งพูดคุยเรื่องของนโยบาย ทั้งพาเราลงพื้นที่ได้เห็นภาพค่ะว่าการขับเคลื่อนโมเดลที่เรียกว่าซือแนฮาตีดีกรงปินังเป็นอย่างไร เราไม่ได้ทำเพียงแค่นำมาทำแต่มันสามารถสร้างเป็นรูปธรรม แล้วก็สร้างรอยยิ้มสร้างความยั่งยืน สร้างองค์ประกอบทุกมิติให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นั่นเองค่ะ ครั้งหน้าค่ะรายการระเบียงใต้ของเราจะพาคุณผู้ชมมานั่งพูดคุยประเด็นเรื่องราวไหน สามารถติดตามรับชมได้ในรายการระเบียงใต้ทุกวันเวลาเดียวกันนี้ค่ะ วันนี้ดิฉันทีมงานรวมไปถึงผู้ร่วมรายการของเราต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เด็กๆสวัสดีด้วยเร็ว
ซือแนฮาตีดีกรงปีนัง
ซือแนฮาตีดีกรงปีนัง ซือแนฮาตีดีกรงปีนัง เย้